ชากแหลงเสือมาเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับเพชรเอกเพชรกับเพชรเพชรกับเพชรเพชรไหนจะไปเพชรไหนจะอยู่มาบูกันเลยจ้า
ก็ถือว่าเพชรนาแสงแม่เพชรนาแสงเจอเพชรเอกนาวาเอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วต่างคนต่างเป็นเพชรรู้สิว่าใครจะเพชรจริงประเภทเพชรปลอมเอาแล้วเริ่มใส่กันมาเรือในโซนเดียวกันไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมพี่น้องแถวอาจารย์นาแสงแถวบ้านน้ำโจกเอาแล้วเริ่มเบียดเสียดสีกันมากันมาใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาไว้เอาแล้วก็เก่งเจอเก่งเหงเจอเหงชัยยังงอก็เจอกับเล็กเสียวหงเจอเพชรเจอเพชรเพชรจะไปเพชรจะอยู่นาแสงเจอกับเอกดาวะแต่คำมาที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกแล้วหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกแดงลงน้ำแดงเริ่มทะแยงแสงขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงเพชรเอกนาวาเริ่มบนเวทีสมาธิที่ว่าหายใจลดต้นคอเลยทีเดียวไอ้เจ้าคุ้มกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเอกนาวาเพชรเอกนาวาเพชรนาแสงเริ่มแสงมาแล้
เพชรนาแสงตอนนี้มาได้ดีท่านผู้ชมเริ่มเบียดชิ้นนี้เริ่มเบียดนี้เพชรนาแสงเริ่มเบียดนี้เพชรเอกนาวาเริ่มเบียดเจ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 สุดท้ายก็
ว
รวดเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันครับร่องน้ำแดงเพชรนาแซงชนะครับ
ครับเพชรนาแซงเป็นเรือที่ชนะครับ
ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เป็นเพชรนาแสงเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชมแล้วจากนี้